ไฟดอกนี้บ่หุ่ง อยู่แบบมืดมืดเพียงเราสองคน สาสางทุกเรื่องสับสน <laughs> กับสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพอกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมอย่าเผาเปิดเผาเบื่อกันเด้อทุกคนมาเมื่อนี้สาวจิ๋ว มีเมนูนักร้องใต้ดินเห็นบ่ได้ยินบ่เสียงห้องทุกคน นักห้องใต้ดินเอามันห้องอยู่ใส ทุกคนมาใส่ขี้จิหล่อน้ำกันมา หึห้องอยู่หลุมผม สาวจิ๋วยังข้างหมอขาวอยู่ทุกคนอือจิหล่อห้องสวดสวด กำลังใส่ขี้พอวันใหม่ไปขุดจิหล่อมาทุกคนนี่ นี่จิหล่อ สาวจิ๋วกำลังใส่ขี้จิหล่อสิขวดจิหล่อทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้ได้อาหารนักร้องใต้ดินนะจ๊ะ มาพี่น้องมาใส่ขี้จิหล่อน้ำกัน พอวันใหม่ขึ้นไปเกี่ยวข่าวแล้วแล่นไปขุดจิหล่อทุกคน <coughs> ก็ได้อยู่พอได้กิน ได้จิหล่ออัน เจ็ดสิบปลายโตนี่แหละให้พ่อใหญ่เมื่อป่นน้ำ ไข่เลยได้ทุกคนจิหล่อนะ เห็นบอกได้ยินบอกเสียงมันห้องเริ่มออกเลยที่แต่ตะเวนบ่ตกดินนะ ที่แต่ตะเวนบ่ตกดินก็แม่นห้องโลดจิหล่อนะ แต่จิ้วหนึ่งข่าวยังบ่ทันสุกนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วทุกคน มืดแล้วนะ อยู่หน้ามันจะมืดไว้เนี่ยเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีไฟสว่างเนาะไฟมันบ่ค่อยสว่างแบบว่า บรรยากาศแบบธรรมชาตินะทุกคนบรรยากาศธรรมชาติบ้านนานะ มันก็จะแบบว่าบ่คืออยู่ในเมืองบ่คืออยู่ในกรุงเทพเด้อทุกคน คันอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพก็แบบว่าเพิ่นจะมีไฟสว่างตลอดคืนสอดแจ้งเนาะ ตัวแม่นะไข่เต็มท้อง ไข่หลายๆ ไข่ใส่ขี้ออกก็ยันไข่มันออกน้ำนะทุกคนนี่ นี่ตัวแม่นี่ไข่เต็มท้องเลย บ่ได้กินโดนแหละทุกคนเมนูนี้นะเพราะว่า ตัวจิวบ่มีเวลาไปขุดเนาะมีแต่รอถาพอวันใหม่ไปขุดจังได้ นี่ ไข่เต็มท้อง อืมไข่ ไข่เต็มท้องนะทุกคน ไข่เต็มก้น มาแม่เฮ็ดให้อย่าโยนอย่าโยนให้ใกล้อย่าโยนโทรศัพท์มาให้แม่ให้มา อย่าโยนสิใช้มันเป็นอะไร อันนี้เบิ่งได้อยู่เอามาเบิ่ง
จ้า อ้าว อีมานะกาวานากระช็อกโกแลต
เมื่อไหร่เสียงกิโลห้อง ออกไว้เนาะออกห้องไว้เนาะ
ลาย ลายลีควยนะ มันโว้น้ำกับมันออก
กลางคืนแต่สีห้องสนั่นอยู่เนาะเฮ้ย
อืม
เอาตัวมันโบแล้วตัวผูได้ มันไปซ่อน
เออมัน เออมันโว้
มันไปซ่อนหูตัวแม่
อืม
อันนั่นแหละ มันออกไปซ่อนหูตัวแม่ เพราะว่ามันเริ่มไข่แหละตัวผู้ ตัวผู้น่ะจะค้นครอบครัวจะค้นไปอยู่น้ำตัวแม่
แต่พอมันจะโว้เนาะมันออกเนาะ
ก็คือคนนั่นแหละคนก็ยังไปอยู่น้ำตัวแม่ กิโลมันก็ไปอยู่น้ำตัวแม่ <laughs> เออเออเออครบครบ โอเคเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวสาวจิวขออนุญาต ไปล้างก่อนนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาขั่วน้ำกัน ไข่เต็มท้องแล้วนี่โมเมนออกบนระบบไข่มันนะ ตัวแม่นะไข่เต็มท้อง จิรอไข่เต็มท้องแล้วนี่นะ ตัวได้มีไข่ได้จะใจไข่นะคะทุกคน ขัวธรรมดาเด้อเฮ้ยบ่ได้ใส่น้ำมันได้ใส่อยุน้ำมัน
ใส่ก็ได้
ฮะ
ไม่ใส่ก็ได้
ขัวธรรมดาเนาะ อะไรมาอันมายังบอก ขี่มาหน่อยเต็มอยู่เฮ้ย บ่ ไทก้าจะกินข้าวยังไทก้า มาทุกคนจะจิจิใจให้เบิ่งว่ามันมีไข่บ่ เบิ่งใกล้ๆ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่นี่คือไข่จิหล่อเด้อทุกคน นี่ เห็นบ่นี่ไข่ ไข่เต็มท้องเลย อร่อยมาก ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย อืม เสร็จแล้วค่ะ เมนูขัวจิหล่อทุกคน อาหารแรงอาหารบ้านนาป้าดหน้าตาข่อยคือสุดแห้งแต่บัดนี้ปากก็บ่ได้ทาจืดปานหยัง สำเร็จแล้วเมนู ขัวจิหล่อเนาะทุกคนถ้าอยากมาตามมากินเด้อมื้อนี้เด้อ อยู่ที่บ้านนาข่อยเองมา สีมือพอวันใหม่ไปขุดทุกคนเอ้ย พอวันใหม่ขึ้นแต่อันเกี่ยวข้าวเนาะเล่มแล้วบ่เลยล่ะว่าเฮ้ยข้าวตัวมันสุกนะ
อืม
เล่มแล้วบ่แล้วทุกคนพอจิวกับบ่ได้ลงไปถ่ายคลิปเนาะพอจิเอาเด็กน้อยอยู่เทิงเที่ยงกะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะบ่ได้ลงไปเกี่ยวข้าวบ่เล่มเล่มเอาว่าซั่นซะพอหญ้าลายเนาะทุกคน <laughs> จิวก็เลยบ่ได้ลงไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะเกี่ยวข้าวนะเดี๋ยวถาเบิ่งบัดถ่าบัดเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวงานเนาะ มาทุกคน มาพยาก อืม วิรอเอามาเฮ้ย
ว้าวมาแล้วลูก ตาม
มากินข้าวแลงกันทุกคน นะสจิวกับสิเดคอจบคลิปไว้สำนี้ซะก่อนเด้อสำหรับขวดจิหล่อนะทุกคนค่ะ นะวันนี้บไดกินให้ดูนะจ๊ะทุกคนค่ะพ่อยังบ่ทันกินเนาะเพราะว่าเขากินข้าว ตอนบ่ายสองหรือบ่ายสามแหละบ่ทันอยากเนาะทุกคน แล้วจะขอตัวไปอาบน้ำอาบน้ำซะก่อนนะยังบ่ทันกินตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะสจิวกับสิขอจบไว้สำนี้ซะก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ